งานสัมมนามีโอกาสมาชมบารมีหลวงพ่อที่ท่านได้มีโอกาสนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมในโครงการฟื้นฟูพระศาสนาเราให้เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าได้มาแล้วรู้สึกมีความอุ่นใจและก็สร้างความประทับใจให้กับอาตมาด้วยและก็คณะสงฆ์ที่มาร่วมกันในครั้งนี้ วันนี้อาตมาภาพได้มาที่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกการที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้มีโครงการฟื้นฟูพระศาสนาก็ถือว่าตรงนี้เป็นของยากที่จะทำขึ้นมาได้และพระเดชพระคุณท่านได้มีโอกาสช่วยฟื้นฟูจตุปัจจัยทั้งหลายให้ไปสงเคราะห์ตามวัดบ้านนอกต่างๆที่มีความกันดารอาตมาภาพก็อยู่วัดบ้านนอกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็จะมีปัจจัยแทบจะไม่มีเข้ามาวัดนอกจากกิจนิมนต์เป็นบางครั้งถือว่าอยู่วัดกันดารวันนี้ได้มีโอกาสมาสถานที่นี้ในงานสัมมนามีโอกาสมาชมบารมีหลวงพ่อที่ท่านได้มีโอกาสนิมนต์พระสงฆ์มาร่วมในโครงการฟื้นฟูพระศาสนาเราให้เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าได้มาแล้วมาเห็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มาทำไว้ตรงนี้ก็เห็นอุบาสกอุบาสิกาให้การต้อนรับไม่ว่าจะเป็นอาหารขบการขบฉันและสัพพยะทั้งหลายมองดูแล้วเป็นที่ประทับใจ และพระสงฆ์เราก็มาให้ความร่วมมือกันมากมายมาเห็นสถานที่แล้วรู้สึกมีความอุ่นใจและก็สร้างความประทับใจให้กับอาตมาด้วยและก็คณะสงฆ์ที่มาร่วมกันในครั้งนี้เพราะช่วงนี้พระศาสนาเราในฐานะที่อาตมาภาพเป็นอุปัชฌาย์มองเห็นความเดือดร้อนของชาวพุทธเราเพราะการบวชสมัยนี้ถือว่าเป็นของยากขออนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านได้มีโอกาสฟื้นฟูพระศาสนาตรงนี้ท่านเล็งเห็นความสำคัญในทางศาสนาเราที่จะมองไปข้างหน้าเพราะทุกวันนี้พระภิกษุสามเณรเราก็เริ่มน้อยลงเห็นอย่างเห็นได้ชัดอาตมาภาพก็อยู่ในทางศาสนานี้มาเกือบ40 พรรษาแล้วที่รับใช้พระศาสนามาอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านได้มอบปัจจัยครั้งนี้นำปัจจัยนี้มาฟื้นฟูพระศาสนาในการทอดกฐินให้กับวัดที่ อยู่ทุรกันดารท่านจะได้นำปัจจัยนี้เอามาหนึ่งค่าน้ำค่าไฟถือว่าสำคัญสองเอามาใช้จ่ายในวัดเราที่สิ่งปลูกสร้างบางอย่างที่ยังไม่สำเร็จลุล่วงก็จะนำปัจจัยของเหล่านี้นำไปก่อสร้างให้สำเร็จลุล่วงไป